ต่อไปเราจะมาเริ่มต้นทำขนมกันแล้วนะครับ หลังจากที่เรามีอุปกรณ์เราเตรียมแป้งเสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกเราจะมาวอร์มเตาทำขนมก่อนนะ ก็จะจุดไฟขึ้นมาเลยนะครับ ระหว่างที่เรารอเตาร้อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดู บนโต๊ะทำขนมว่า มีอะไรบ้างนะครับ อยู่บนโต๊ะนะ นี่อันนี้ก็อยู่ด้านหน้านี่ก็คือเตานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นถังน้ำนะครับ เอาไว้แช่ตัวเกียงตัวนี้นะครับ เอาไว้แช่เกียงปาดขนมนะ แล้วก็ มีดนะครับ มีดกรีดเนี่ยผมจะแช่ไว้ในน้ำด้วย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อ แป้งนะครับ หม้อแป้งทำขนมนะ อันนี้ก็จะเป็นนมนะครับ นมข้นหวาน อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องเนยนะครับ ตรงนี้ เป็นกล่องที่ผมเตรียมไว้ที่จะใส่ขนม เวลาทำขนมเสร็จรอบนึงผมก็จะมาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะมีฝาปิดนะครับ กันลม เวลาทำขนมสัก4รอบ5รอบเราค่อยมาเก็บขนมใส่กล่องนะครับ ก็ มีกล่องนะครับ กล่องใส่ขนม เราก็จะหาโต๊ะหาอะไรวางไว้ ใกล้ๆมือนะครับ การจัดโต๊ะก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรารอเตาร้อนนะครับ เรามาดูกันว่า พอเตาร้อนเราจะเช็คยังไงนะครับ เดี๋ยวแนะนำวิธีการเตรียมเกียงแคะขนมนะครับ เนื่องจากว่าเกียงใหม่ที่ให้ไปนะ ตรงนี้มันจะมีสันที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาหินมาถูก่อนนะครับ ถูเอียงๆลักษณะนี้นะ ถูให้เขามีความเอียงแบบ ประมาณ 45 องศานะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้คมนะครับ ถ้ามันคมเราก็ รับเอาคมออกนี้นะ รับเอาคมออกนี้นะครับ แล้วเราก็ถูเอียงๆอย่างนี้นะ ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะ แคะขนมนะครับ มันจะได้ลื่นนะ ถ้าแบบว่ามันเป็นสันเหลี่ยมๆเลยอะเวลาแคะขนมไปมันจะสักๆนะครับ มันจะสักๆแล้วก็ ถ้าตรงนี้มันมีแบบ มันมีเหลี่ยมที่ตั้งเยอะตรงสันเนี่ย มันจะทำให้ขนมเราย่นด้วยนะครับ เวลาเราแคะนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือผ้านะครับ อันนี้เป็นผ้าที่สำหรับไว้เช็ดหน้ากระทะนะ ไว้เช็ดหน้ากระทะนะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้